สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาทีคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการถ่ายทอดสดเป็นการพบระหว่างทางด้าน โรโบคอปสุวรรณราลันพบกับทางด้านเพชรอานนท์เกียรติไพศาลพบกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเคตัสโกตีสวนสนุกแคตัสพบกับทางด้านศรีนรงค์กกรรมนาถพบกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี พบกับทางด้านเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วพบกับทางด้านแสนสิริมรัตนบัณฑิตพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสองปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามทุกคนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างทางด้านโรบคอปสอสุวรรณารันพบกับทางด้านเพชรอานนท์เกียรติไพศาลพบกับน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับโรบคอปสอสุวรรณารันอายุยี่สิบห้าปีนักชกนะครับชาวสปปลาวสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ทางด้านโรบคอปนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊ดุดันกล้าแรกกล้าสวนนะครับเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าเตะขาฟันศอกขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเข้าในล็อกรัดมัดตีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะน็อกยกสองด้านเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับเพชรอานนท์เกียรติไพศาลอายุสิบเจ็ดปีนักชกมาจากจังหวัดเพชรบุรีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแสงมรกตทางด้านเพชรอานนท์เนี่ยเป็นคู่แฝดกับทางด้านเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลนะครับเป็นคู่แฝดกันนะครับทางด้านเพชรอานนท์เป็นแฝดพี่นะครับทางด้านเพชรอานนท์นะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องบู๊สู้ดีนะครับกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็เอาชนะน็อกยกสองด้านโกโก้กอมานาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกันครับ อายุจริงเนี่ยมากกันแปดปีครับกระดูกมวยประสบการณ์บนเวทีเนี่ยมากกว่ากันนะครับประเภทมวยทรงถนัดซ้ายนะครับประเภทไฟเตอร์บูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีกระหนักชงด้านฝ่ายแดงโรบคอปสอสุวรรณารัน ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะครับสภาพร่างกายเนี่ยหนุ่มสดฝ่าแน่นะครับรูปร่างชกได้สูงไฟลอยกันนิดหน่อยประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธก็ออกได้หนักได้แรงเหมือนกันครับกระหนักชงด้านฝ่ายเงินเพชรอานนท์เกียรติไพศาล สรุปการวิจารณ์คู่ที่หนึ่งนะสมาชิกมวยคู่นี้ส่วนตัวมองดูว่านะครับรูปเกมการชกของมวยคู่นี้น่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับทั้งคู่เนี่ย เป็นประเภทมวยเวทเล็กครับที่ขยันออกอาวุธกันทั้งคู่นะประเภทขาแรกขาลุยกันทั้งคู่นะครับต้นๆเนี่ยใครพลาดโดนใครเนี่ยก็มีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกได้เหมือนกันนะครับ แต่เกมระยะยาวเนี่ยบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วผมยังเลือกชอบนะไปทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านเพชรอานนท์เกียรติไพศาลดูว่ามวยที่ได้เปรียบรูปร่างนะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันครับจังหวะวงในเนี่ยเข่าวงในดูว่า จังหวะจับแขนกดแขนไล่แขนดันแทงเนี่ยดูว่ามวยตัวใหญ่เนี่ยดูว่าน่าจะจับได้เปรียบฝ่านะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยไปปลายเนี่ยดูดีฝ่าความเป็นมวยเนี่ยดูดีฝ่า การยืนระยะนะครับไปปลายเนี่ย ทำได้ดีฝ่านะครับ สภาพร่างกายก็หนุ่มสดฝ่าด้วยบทเบียดกับแล้วจะเอาชนะนักชกรุ่นพี่นะครับอย่างด้านโรบคอปสอสุวรรณารันไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเคตัสโกตีส่วนสนุกแคตตัสนะครับพบกับทางด้านศรีนรงค์กอกรรมนาถพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับเคตัสโกตีส่วนสนุกแคตตัส อายุยี่สิบห้าปีนักชกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนับที่ค่ายมวยแสงเทียนน้อยจังหวัดปทุมธานีทางด้านเคตัสครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวครับอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงครับเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงดีน้ำมัดศอกอ่อยรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีนะครับศอกระประชิดอ่อยดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามด้านมงคลชัยสิทธิ์ลมใต้ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนับศรีนรงค์กอกรรมนาถหรือชื่อเก่าคือสอนศึกกอกรรมนาถ อายุ สิบเก้า ปีนะครับมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกอกรรมนาถทางด้านศรีนรงค์นะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างสูงยาวนะครับช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะครับทรงมวยมวยเข่าในนะครับเหนียวแน่นเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกนะบูสู้ดีเตะต่อยหนักแรงนะครับจังหวะหลักเตะดักแทงทำดี ศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันหัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสามด้านโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านเทพมังกร ซี เอ็ม เอ Academy ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับอายุมวยมากกันเอาจริงมากกันครับหกปีนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีนะครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงนะครับนอกได้ในดีหลังจากหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปนานร่วมสองปีนะครับกลับมาชกไว้เนี่ย สองสามไฟนะครับสภาพร่างกายและฟอร์มการชกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีอยู่นะครับนักชกด้านฝ่ายแดงเคตัสโกตีส่วนสนุกแคนตัส ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันครับประเภทมวยสูงยาวอาวุธหนักแรงครับอาวุธหลักๆเนี่ยเป็นมวยเข่าในนะครับเดินแทงขวางแทงบูสู้ดีนะครับแต่ติดตรงว่าตัวนักมวยเองเนี่ยก็หยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานกันครับต่อหยุดหายไปนานร่วมห้าเดือนครับ ต่อยไวไฟท้ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับก็หยุดหายไปนาน ห้าหก เดือนครับแล้วก็ตัวนักมวยเองเนี่ยประเภทเป็นนักชกที่ไม่ค่อยมีมาตรฐานนะครับบางไฟก็มาชกดีนะครับรูปเกมการชกก็ออกมาดีบางไฟเนี่ยชกเนี่ย ไม่เอาอะไรเลยนะครับโดนหนักโดนแรงก็มีทิ้งตัวนะครับแล้วก็เป็นนักชกเนี่ยที่ชกเนี่ยค่อนข้างตุกติกนะครับชอบทำผิดกติกานะครับ นักชกด้านฝ่ายเงินศรีนรงค์กกรรมนาถ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองนะสมาชิกมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำครับให้สมาชิกเข้าไปก่อนเลยครับทางด้านนักชกรุ่นพี่ อย่างทางด้านเคตัสโกตีส่วนสนุกแคนตัสครับดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายของวุฒิครับจะออกได้หลากหลายออกได้หนักแรงกว่าครับจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอก ลุ้นต้นๆเนี่ยรุ้นนับรุ้นน็อกก่อนได้นะครับต่อยหรือแค่เป๋แค่เซแค่เมาเนี่ยก็มีราคานะครับสมาชิกเข้าไปก่อนนะครับทางด้านเคตัสเนี่ยดูว่าได้เปรียบนะครับตามทางมวยและทรงมวย เกมไปปลายนะปะทะบทเบียดไปแล้วถ้าเกิดทางด้านเคตัสนะครับอย่าเน้นปั้มเข่าวงในนะครับดันเตะดันแทงเน้นลูกหนักลูกแรงของวุฒิสู้นะครับอย่าติดปั้มเข่าวงในมากนะครับดูว่าไปปลายเนี่ย ดูดีฝ่านะครับไม่ยุบไม่ย่นนะครับ จะเอาชนะศรีนรงค์กกรรมนาถไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการสดเนี่ยไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้าน ยอดมงคลนะ พี โอ เค พี วี ซี พบกับทางด้านเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มพบกับเรทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี หรือทางด้านยอดมงคลปอเพชรไก่แก้วอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับนักชกมาจากจังหวัดชุมพรสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับที่ค่ายมวยปอเพชรไก่แก้วจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางด้านยอดมงคลนะเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับอาวุธออกได้หลากหลายนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงดีนะหมัดศอกอ่อยรุนแรงแข้งหน้าเนี่ยออกได้แม่นครับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดี ศอกรับประชิดอ่อยดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสามด้านบินลาดินแสงมรกตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนนักชกฝ่ายน้ำเงินครับเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มหรือทางด้านเพชรคีรีโอบางนา อายุ สิบเจ็ด ปีครับนักชกมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะที่ค่ายมวยป่องเซเว่นฟาร์มทางด้านเพชรคีรีนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างสูงยาวนะจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายเนี่ยออกได้รุนแรงนะครับศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยุ้ยสิ่งด้านจากเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่ พรชัยท่าสารานะครับที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะน็อกยุ้ยสิ่งด้านพลอยวิเศษต้นขนส่งที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่านะครับผ่านมวยดีๆมามากฝ่านะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกันนะประสบการณ์เวทีเนี่ยดีฝ่ามากฝ่านะครับอายุจริงมากกันสี่ปีประเภทมวยฝีมือเอาครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับออกได้หลากหลายนอกได้ในดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะครับชกอยู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับชกที่นี่ก็เหมือนเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับกนักชกด้านฝ่ายแดง ยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฝ่านะครับสภาพร่างกายเนี่ยหนุ่มสดฝ่านะครับฟอร์มการชกสามไฟล่าสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงนะครับเป็นนักชกที่ใช้ศอกเนี่ยได้ดีพอสมควรนะครับตอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมนะครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยดูว่าเป็นรองแล้วก็เพิ่งมาชกที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ไฟเนี่ยเป็นไฟแรกครับดูว่าบรรยากาศในเวทีหน้าเสือตัวเงินดูว่าน่าจะเป็นรองครับก็นักชกด้านฝ่ายเงิน เพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์ม สรุปการวิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกนะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี ดูว่าทางด้านยอดมงคลเนี่ยจังหวะอาวุธนะครับจะออกได้หลากหลายรวดเร็วแม่นยำฝ่านะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับอาวุธต้นๆวงนอกเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายแม่นยำหนักแรงรวดเร็วฝ่าด้วยนะครับ ส่วนเกมปะทะไปปลายนะบทเบียดไปแล้วดูว่าทางด้านยอดมงคลเนี่ยจังหวะเข่าในก็ดูว่าไม่เสียเปรียบครับจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดูดันแทงเนี่ยหลักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยก็ดูดีฝ่าด้วยนะบรรยากาศ ในเวทีเนี่ยคิดว่าวันชกเนี่ยน่าจะดูดีฝ่าครับชกที่เนี่ยเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับไปปลายเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นอย่างเดียวนะครับ จะเอาชนะเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มไปได้นะครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่ครับสดคู่ที่สี่ครับสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วพบกับทางด้านแสนสิริมรัตนบัณฑิตพบกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสองปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนะเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วหรือด้านเพชรสายฟ้านายกม่นพรทอง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับนักชกมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวทางด้านเพชรสายฟ้านะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะบูสู้ดีกล้าแลกกล้าสวนอาวุธออกได้หลากหลายนะครับหนักแรงครับเตะต่อยหนักแรงมาศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแลกกล้าฟันเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตใจเนี่ยสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะน็อกยกสามด้านเจนทีแอนมวยไทยศึกสิงห์ป้าตอง ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับแสนสิริมรัตนบัณฑิตถึงด้านแสนสิริเจพาวเวอร์รูปภูเก็ต อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับนักชกมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรคู่แฝดทางด้านพงศิรินะครับ ทางด้านแสนสิริครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวนครับเตะต่อยหนักแรงครับมีลูกเตะขาแรงๆขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลาแรงหัวจิตใจเนี่ยสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านคมอาวุธ เอฟ เอ Group รายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกสองด้านฤทธิ์แก้วสำริดที่เวทีมวย ลุมพินีรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกเนี้ยที่สูงได้ลอยฝ่านะครับชกมวยไทยห้ายกเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับแต่โปรแกรมการชกเนี่ยก็นานๆออกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงรักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉาย แต่ฟอร์มนักชกตัวนักมวยเนี่ยมาตรฐานการชกก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันครับบางไฟเนี่ยสภาพร่างกายมาดีเกมการชกก็ออกมาดีครับบางไฟเนี่ยมาไม่ดีครับเกมการชกก็มาไม่ค่อยดีครับโดนหนักโดนแรงก็มียุบมีย่นมีทิ้งตัวนะครับกนักชกด้านฝ่ายแดงเพชรสายฟ้าสอจอวิชิตแปดริ้ว ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับเพิ่งจะมาชกที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ไฟเนี่ยเป็นไฟแรกครับกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อเสียงมวยเนี่ยเกรด เอ นะครับมวยเกรด เอ ของเวทน้ำหนักเวทเนี่ยก็ชกมาแล้วปะทะมาแล้วเกือบทุกคนครับประเภทมวยไฟเตอร์บูสู้ดีนะครับกล้าแลกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกแต่ถือว่า ตัวนักมวยเนี่ยถือว่าเป็นช่วงปลายๆของการชกมวยนะครับอายุเนี่ยก็ปาเข้าไปเยอะแล้วครับประมาณสามสิบเอ็ดครับ เป็นเรียกว่าช่วงหลังเนี่ยร่างกายก็เริ่มกรอบนะครับโดนบดโดนเบียดก็มียุบมีย่นแล้วก็ไปปลายเนี่ยโดนหนักโดนแรงก็มีทิ้งตัวเหมือนกันครับและนักชกด้านฝ่ายเงินแสนสิริมรัตนบัณฑิต สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกเนี่ยมวยคู่นี้สมาชิกถือว่าเป็นมวยที่มีอายุด้วยกันทั้งคู่นะครับอยู่ในช่วงปลายๆสังเวียนด้วยกันทั้งคู่นะครับ รูปเกมการชกของมวยคู่นี้สมาชิกผมคิดว่ารูปเกมต้นเนี่ยน่าจะออกมาครับจริงจังหวะแลกอาวุธกันสนุกครับดุเดือดครับถูกใจแฟนมวยทั้งคู่เนี่ยประเภทขาแรกขารุยนะครับบูสู้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ใครพลาดโดนใครเนี่ยต้นมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับแต่เกมไปปลายนะสมาชิกถ้าต้นเนี่ยไม่โดนน็อกกันนะครับเกมไปปลายบทเบียดแล้ววุบแล้วผมยังเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องด้านเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วดูว่ารูปร่างชกได้เปรียบนะครับเข่าในจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงเนี่ยน่าจะดูดีฝ่านะครับลูกเล็กลูกใหญ่ทำเราเห็นฝ่าครับประกอบกับช่วงหลังในชกมวยไทยห้ายกเป็นประจำสม่ำเสมอฝ่านะครับแล้วก็ชกที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เนี่ยเป็นประจำนะครับรู้จัก ชินบรรยากาศรู้จักสนามเชียร์นะครับรู้จักบรรยากาศการเชียร์ชินสนามมากฝ่านะครับรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายนะครับไปปลายเนี่ยบทเบียดแล้วดูดีฝ่าครับจะชนะแสนสิริมรตาประดิษฐ์ไปได้แบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้านเพชรอานนท์เกียรติไพศาลนักชกรุ่นน้องครับต้นๆเนี่ย ดูว่าทนได้นะไปปลายเนี่ย สภาพร่างกายดีฝ่านะครับรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่านะครับบทเบียดแล้วจะชนะโรบคอปสอสุวรรณารันไปได้แบบสนุก คู่ที่สองนะครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับด้านเคตัสโกติส่วนสนุกแคตัสครับดูว่ามาตรฐานการชกเนี่ยดูดีฝ่านะครับอาวุธออกได้หนักได้แรงฝ่านะครับไปปลายมีย่นดูดีฝ่าจะชนะสี่นรงค์กอกรรมนาไปได้แบบสนุก คู่ที่สามการสดครับเลือกชอบทางด้านยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี ครับดูว่าจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายฝ่านะครับ เข่าวงในก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับจะชนะเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มไปได้แบบสนุก คู่ที่สี่นะครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องด้านเพชรสายฟ้าสอจอวิชิตแปดริ้วนะครับดูว่า ต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกนะครับไปปลายเนี่ยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่านะครับชกประจำสม่ำเสมอฝ่านะครับชินบรรยากาศเสียงเชียร์ชินสนามมากฝ่านะครับจะชนะแสนสิริมรตาประดิษฐ์ไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะประจำมวยดีวิถีไทยอาทิตย์สุดท้ายนะของเดือนกรกฎาคมนะครับอาทิตย์ที่สิบแปดผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะครับเลือกข้อชอบไปที่คู่ที่สามการสดนะครับ เลือกชอบทางด้านยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี ครับดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่าความหลากหลายของเนี่ยดูดีฝ่าหลักเหลี่ยมสมองมวยดูดีฝ่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่านะครับ ไปปลายเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะชนะพิคีรีป่องเซเว่นฟาร์มชอบด้านยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี เป็นมวยติดดาวตัวที่หนึ่ง สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมอย่าลืมนะสมาชิกช่วยเข้าไปกดติดตามนะเพจ Facebook นะครับมวยตู้เจ็ดดาวฟันธงมวยเด็ดด้วยนะครับมีมวยรักมวยชอบลงกันทุกวันนะครับ